สวัสดีค่ะ ดาวศิริพรแก้วดวงงาม นักกีฬาวินเซิร์ฟทีมชาติไทยค่ะ วันนี้ดาวก็มาให้ความรู้น้องๆนักกีฬาเทนนิสนะคะ เกี่ยวกับการฝึกซ้อมแล้วก็การแข่งขันค่ะ แนะนำเรื่องการฝึกซ้อมเล็กๆน้อยๆตั้งแต่เด็กจนโตอะไรเงี้ยของดาวดาวก็เหมือนเล่าเรื่องราวของกีฬาวินเซิร์ฟให้น้องๆฟังค่ะว่าทุกๆกีฬาก็มีอุปสรรคแล้วก็ปัญหาแตกต่างกันไปค่ะ แต่ก็ถ้าเราสนุกแล้วเราก็มีใจรักในกีฬานั้นๆของเราอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเราเต็มที่กับมันน้องๆทุกๆคนก็สามารถประสบความสำเร็จได้เช่นกันค่ะ ก็สำหรับตัวดาวเองนะคะ เวลาท้อหรือว่ามีความเครียดหรือแรงกดดันอะไรหลาย ๆ อย่าง ดาวก็ พยายามปล่อยทิ้งสำหรับเทคนิคประจำตัวของดาวนะคะ ก็น่าจะเป็นการดึงตัวเองกลับมาดึงสติและก็สมาธิกลับมาค่ะ ไม่ให้กดดันมากเกินไป พยายามโฟกัสกับเกมการแข่งขัน แล้วก็มีสมาธิเราพยายามอยู่กับตัวเองให้มากๆ แล้วก็เล่นให้สนุกพยายามแบบไม่เครียดคิดซะว่าแบบที่เราทำอยู่นี่คือมันสนุกนะมันไม่ได้กดดันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยผ่านอุปสรรคตรงนั้นมาได้ค่ะ